สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแกะกล่องนะครับก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมวันนี้นะเรามา test กล้องนะจริงๆเรามา test กล้อง <laughs> ไม่ได้มารีวิวของนะครับก็ test กล้องนะ Sony ZV วัน นะครับผมเดี๋ยวนี้เรามาลองถ่ายรีวิวแกะกล่องดูนะครับผมก็พอดีเพิ่งซื้อตัวนี้มานะครับเป็นอ่า lcd writing pad นะฮะนะแต่ผมผมโดยส่วนตัวผมเรียกกระดานชนวนอิเล็กทรอนิกส์ <laughs> โอเคโอ้โหเป็นภาษานะดีๆตอนแรกเขาก็ดีๆอยู่แล้วนะครับผมก็ตัวนี้นะครับเป็นเหมือนกับ กระดานดำอ่ะนะแต่ว่าเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์นะไม่ไม่ต้องมีชอล์กนะครับผมก็เดี๋ยวเขียนเหมือนเหมือนที่เราเขียนเล่นตอนเด็กๆกันเนาะนะก็มีโปรอยู่ที่ b2s นะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาซื้อสองชิ้นเนี่ยนะครับสามร้อยสี่สิบบาทผมก็เลยสั่งมานะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับอันนี้ขนาดหน้าจอสิบสองนิ้วนะครับผมนะ มีปากกาแถมมาให้ด้วยนะครับเขียนแล้วก็มีปุ่มกดลบนะใช้งานแบตเตอรี่นะครับรหัสแบต ซี อาร์ สองศูนย์สองห้า นะถ่านแบนๆที่ใส่นาฬิกานะครับผมนะ อุปกรณ์ไม่ร้อนขณะใช้งานนะครับนะควรหลีกเลี่ยงความชื้นและฝุ่นหลีกเลี่ยงของมีคมและของแข็งนะครับผมน้ำหนักเบาเบาจริงๆนะครับโดยส่วนตัวน้ำหนักเบา รู้สึกได้นะครับไม่ควรนำสิ่งของมาวางทับนะครับทำความสะอาดด้วยผ้าแห้งนะครับ รถขายอะไร <laughs> หลีกเลี่ยงการใช้งานกลางแจ้งเพราะมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะนะตัวนี้นะหนึ่งอันนะหนึ่งแบตแบตหนึ่งรอบเนี่ยนะครับผมเขาบอกว่า save กระดาษไปได้ หนึ่งแสน แผ่นเลยทีเดียวนะครับ เอ สี่ นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับแกะกล่องด้านในนะผมแกะไปแล้วนะแต่ว่าทำท่าแกะใหม่ให้ทุกท่านดู นี่นะครับด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีการ มีโฟมมาให้หนึ่งชั้นนะครับนะแล้วก็เราถอดออกแบบนี้ นะข้างในก็มีคู่มือการใช้งาน ง่ายๆเรียบง่ายแบบนี้เลยนะไม่มีอะไรมากนะครับ โอเค นะ ส่วนอันนี้นะอย่างที่บอกผมเขียนเล่นไปแล้วนะหนึ่งรอบนะครับนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะเทียบขนาดเดี๋ยวเทียบขนาดกับ iPad สิบ นิ้ว นี่ปกติผมเขียนใน iPad นี่แหละ <laughs> นะได้นี้มาก็ง่ายนิดหนึ่ง อีกอีกส่วนหนึ่งนิดหนึ่งเวลาเขียนเล่นนะครับผมนะแล้วก็ด้านบนก็แถมปากกา อ่าเขียน ดินสอเรียกว่าดินสอดีกว่านะก็ดึงแล้วก็เสียบได้เลย ง่ายๆโอเคถอดออกมา ด้านล่างนะครับด้านล่างนะก็จะมี โลโก้แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ ใส่แบตเตอรี่นะครับ อ่าก็ไขน็อตตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ถอดออกมานะเพื่อเปลี่ยนแบตนะแต่ก็อีกนานนะเป็นปีนะครับกว่าจะหมดดูทรงแล้วนะครับผมแล้วก็ นะตรงนี้เห็นไหมเอ่ยนี่ตรงนี้นะก็จะเป็นปุ่มลบนะฮะเดี๋ยวลอง test ให้ดูด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถแบบใส่สายคล้องได้อ่าโอเคง่ายๆนะน้ำหนักเบาจริงๆนะ confirm นะครับ สวยงามนะโอเคเดี๋ยวเราลองมาลอง test นะเอาปากกาเอานิ้วขีดไม่ติดนะนี่นะแต่ถ้าเกิดเอาปากกาขีด เห็นไหมฮะ ติดดีเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวลองลบนะครับมันจะแบบต้องบางทีต้องกดหลายทีหน่อย นะครับแล้วมันถึงจะแบบ จางไปเยอะนะครับผมนะ โอเค แล้วค่อยเขียนใหม่นะครับ เนี่ยเห็นไหม ได้สวยงามนะครับผมนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันมันยังลบไม่ค่อยแบบสะอาดมากอะนะครับเนี่ยเรายังเห็น เรายังเห็นลายๆอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นปัญหาในการใช้นะครับร้อยกว่าบาทจะไปเอาอะไรมันมากนะครับผมใช้เขียนได้ก็พอนะครับผมว่าเหมาะกับใครนะเหมาะกับแบบเผื่อใครที่ ชอบจดบ่อยๆหรือว่าต้องใช้ อะไรจดบ่อยๆอย่างผมเนี่ยผมทำอาหาร นะรับทำอาหารส่งตอนเช้าอะไรแบบนี้นะครับผมก็จะมีออเดอร์นะประจำไม่เยอะมากนะเพราะทำคนเดียวทั้งหมดเนี่ยผมก็ใช้แบบนี้จดเมื่อก่อนก็จะใช้กระดาษเนาะแล้วก็ หายบ้างปลิวบ้างอะไรมาแล้วก็ขยะเยอะด้วยนะครับแต่เดี๋ยวใช้นี้ก็จะน่าจะง่ายขึ้นนะครับผมก็จด ง่ายขึ้นนะครับหรือบ้านไหนมีเด็กนะเอาไว้ให้ขีดเขียนเล่นได้เลยไม่เป็นอันตรายนะครับตรงนี้นะดีมากนะเหมือนแต่เห็นแล้วก็นึกถึง เหมือนย้อนเรา ไปในวัยเด็กเนี่ยเราก็เล่นอันแบบนี้มาเหมือนกันที่มันมีที่รูดๆข้างๆอะนะแต่อันนี้มันเป็นเปลี่ยนละยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนาะโอเคเอ้ยลืมไปอย่างนี้มันจะมีปุ่มล็อกด้านหลังด้วยนะครับเผื่อเราจดอะไรแล้วสำคัญนะฮะเราสามารถกดล็อกไว้ ตรงนี้ได้นะครับพอกดล็อกแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะเราจะกด กด delete ไม่ได้เห็นไหมฮะมันก็จะค้างอยู่แบบนี้นะ จนกว่าเราจะไปปลดล็อกอีกรอบหนึ่งเราถึงจะสามารถกดลบ ออกได้อ่านี่ใช้งานง่ายนะครับไม่ซับซ้อนนะ ก็ใครชอบใจก็ลองหาซื้อกันดูหาซื้อมาใช้กันดูราคาไม่แพงนะครับราคาหลักร้อยนะมีหลายยี่ห้อนะครับผมแต่นี้ผมเห็นโปรนะถูกดีน่าใช้ก็เลยลองซื้อมา ใช้ดูแล้วก็ถือว่า happy นะร้อยกว่าบาทเกินราคาแล้วนะครับผมก็คลิปนี้ก็จบประมาณนี้นะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดรูปกระดิ่งไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็ภาพนี้นะครับบอกอีกครั้งนะมาจาก Sony ซี วี วัน นะครับก็ ใครชอบใจภาพก็ลองไปหาซื้อดูนี่ auto หมดเลยใช้อะไรไม่เป็นเลยนะเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้นะแล้วก็ลองเปิดอัดคลิปนี้เลยนะครับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับยูฮู